อุ๊ย อมชมพูเลย
บรรยากาศยามเที่ยงค่ะ อากาศร้อนนิดหน่อย ก็เลยสิแกงฟักทองใส่เนื้อติดมันยั่วๆเห็นบอกพี่น้องคุณนะคุณนะ น้ำซุป สีแดงๆใครกินข้าวเที่ยงค่ะ
แก่เผ็ดค่ะ
สองร้อยคลิป
ตรงนี้ด้วย
ความรู้สึกกับการมาอยู่บ้าน
ขอโทษผู้มาเยือน
บ้านจุดพักดีเป็นยังไงคะ
มีกล้องตลอดเวลา
น้ำหนักร้อยโลต้องเข้า
แล้วก็ถ่ายคลิปเบิดมือ
อืม
อืมอร่อยมากเลยเขาเรียกแกงอะไรฮะ
อุ้ยป้านุชผมเปียก
แกงฟักทองค่ะ
เขาเขาเรียกแกงอะไร
แกงบะอื้อใส่เนื้อค่ะ
อืม
ว่าสิแกอันว่าสิใส่กระดูกหมูซี่โครงมันไม่มีวันนี้
อืม
อืม
แกงลาวแกงลาว
เออ แกงบะอื้อแกงแล้ว อัน
หลอดบรุ่นนี่
พีพีเอฟซีไปสิหูจักอยู่
อืม
มันเป็นอาหารของของโปรดที่ไร่
อืม
ตอนนี้ มันก็เลยหายใจบ่ออกมันเผ็ดแต่บุญ แกเกลือลงดู
แจกเกลือแจกเกลือ
ไม่เห็ดปิดตะย่านถ้าเดียวนี้มันดูแกเกลือลงซะก่อน
อืม
โทรหาท่านนายก่อนตอนเนี้ย
มีถ้ามีขนมปังหายนะ
เอาเห็ดพี่นายกำก่อนมีหน้าทงหน่อยอยู่สองทงเนี่ย
ขนมปังมันจะดูดความเผ็ด
ติดพักดีกรุ๊ป
อืม
มีอยู่นะติดพักดีกรุ๊ป
ไม่ยังบัดนี้
เอามันดูดความเผ็ดขนมปังนะมันจะหาย
เอายังมาเสิร์ฟอีก
แกะอันนั้นมันออกถ้าไม่อยากกินอ่ะ
โอ้ย
เรื่องยังสิแกนล่ะ
เรื่องอะไรจะ
เอานมคนน่ะมาหาลงกิน
อยากสัมภาษณ์ที่แม่แม่เห็นทุกคนถ่ายคลิปทั้งวันแม่รู้สึกยังไงคะ
น่ารำคาญเนาะไม่ไม่
แปลกใจไหม
หยอกหยอก
อุ้ย
ชอบ
อุ้ย
หยอกเนาะอืม
หลอกแรงมาก
อืม
ทุกคนถามว่า
เอากล้องไปใส่เลยเยอะ
เอาก็ไม่ใส่เยอะๆวะ
อะไรคะ
เอานี่
ๆอืม เอาไปเลยคนเดียวสามนาที
ไม่ทราบว่า FC อยากพลิกชีวิตไหมคะ อยากพลิกชีวิตมาคุยนะคะ
เดี๋ยวไปเบาน้ำเราหอสิบหานาทีด้วย แฟนซีออกจากกระเป๋าเลย
อืม
เดี๋ยวเข้าไปห้องห้อง
ห้องดำ
ห้องลับ ห้องลับเลยเนาะ
กลายเป็นห้องลับแล้วเรียบร้อย
อืม ดันทิศเหนือด้วยเป๊ะมาก
อืมยำเนื้อปะค่ะ
อืม
แต่ว่าแซ่บแห้ง
บ่เป็นยังกินมาอื้อก็ได้
อืม
แซ่บแบบ ไม่บอก ประเภทอื่นแซ่บมากเลยเนี่ย เป็นใหญ่แล้ว
อร่อยกว่าอร่อยกว่ายายแดง
เอี่ย
มีอะไรที่
อร่อยกว่ายายแดงทำเลยนะอันนี้น่ะ
อุ้ยแรงนะ
ที่พูดทำน่ะเอาจริง
มาก
ยายแดงน้อยใจแล้วหนึ่ง
ปกติมีแต่ยายแดงทำไงเอาต้องทายกูนะบอก
มันเปื่อยกว่า
เขามีสูตรเด็ดอะไรอ่ะ
ห่วย มึงตากินแล้วมึงก็ต้องจะได้ยิบ
นอกจาก นอกจากรสดี
ไม่ได้ใส่ค่ะ
อ๋อเหรอฮะ
ปลาร้าใช่ไหม
แล้วมันอร่อยกว่าอะไรอ่ะใส่ใจ
ปลาร้าค่ะ
ไอ้นมมาโต๊ะค่ะ
ใส่ใจด้วยใช่ไหม
ใส่ใจด้วย ปลาร้าปลาร้าปลาร้าผงชูรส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 
คือว่าอะไรสัตว์
แต่ว่านี่ฉันไม่ได้ใส่น้ำปลานะคะ สูตรของฉัน
ได้ยัง
ฉันใส่แต่ปลาแดกกันยังวะเขาสั่งสีได้ขายแจ่วบอง
ที่สำคัญนั่นใส่หมอ
เออหมอดำพร้อม
กูก็บ่เศร้าทายจักเที่ย
มันก็พ่อเถอะ